กุหลาบานนี่ไปรน้ำกันสำหรับข้าวไงข้าวไงเยอเอา้จงงวานี่เลยก็ด้วงครับว่าขขอยก็ว่างเนาะพอแล้วสารเเป็นยังแสดงว่าแจ้งพี่จ้งน้องเลยก็ได้ข้าวไงข้าวไงสีทลนทับครอบครัวไดนนองทั้งแยวบรรยากาศแบบนี้อืออือไดได้ปอ เปิดคุณแล้วบัานโอ้หักเลยเนาะหักแล้วมันเกียนะเปิดภาพมากับภัยใหม่บึนบึนเลยพี่นอ้อง่หันไปทางนั้นก็ะตื่มกตะดำอยัใไงพี่น้องเอ้ย่กับาสวัสดีแด้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุก FC ท่านเลยเนาะนี่กว่าวพ่อๆก็ส่องมาน้องเปิดตอนช้าๆกันนี่แหละ อเชียงกำลังขมุกขมมเห็ดอย่างทำความสะอาดเดินมนอยู่เนาะเสียอไปพี่น้องเอมึงไำอกไงโวเธอเนาะตัเศร้าได้มึงดูขดเฟินเนะแงขนาดเลยผู้ขีดดินจนช่วงนจะคงอง พี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเลยอ่าพ่อนานๆกันทีพี่น้องเลยสำหรับทางแย่บรรยากาศแบบนี้อืออืออู้อู้พี่พ่อของเชดวงอันนี้เนาะมันแข็งเนาะจะเปิดใช้มันแข็งก็คอยพุทธเหมือนหรอใหม่ได้น่ะเนาะใหม่ติดเดี๋ยวนะเลย แปลงก่อนมันสวยงามก็อ่ะมันมันสูงเนาะดีใจแล้วธรรมะจะแปลงแล้วอีกมันก็ตั้มเพรอย่งได้ก็เห็ุให้มันชี้ช้าเวลาหนามมาเห็นมันออกทีเลยมันไม่บาดแต่ว่ามันก็พูนใหญ่เท่นาะเอาเพิ่นมันแค่ว่า่นไม่ได้กวดคักเนาะมันต่ำกับแพงเสีนะ อ่าทีเ,เ,าเทากันนี่ยนะน,นี่อ่ะปล่อยไว้ก่อนอ่าทีนี้ก่อนอนะเพิ่งจะทำความสะอาดไปบางเรื่องนี้เนาะนี่คืออีกแล้วเลยพี่น้องอ๋อหมากนี่นิ่งเลยตายเทพน,น,นี่ว่าเลด้นี่เบี้ยแตกว่าเได้เน,นี่ยนะสมพอดีเนหะ็นอ่ะพี่น้องเฮ้ทำความสะอาดบ้านก่อน

เอาจบไปไหมเฮ้ยเอาแล้วนะเฮ้ยเอาเอามจกกันดีเรานนี้นะโปนี่อาว่ายโป๊ะกดอาแล้วน่นะฮะดแล้วน่ะในหล่นลงว่ะเดียอันนี้กาบชื่อชื่้หงนทางในทางกาบยในลงหันไปแล้วในนะมต้องห่วงหรอว่าหนาพ่นมากว่าชิบะมี่อันี้เต้บเบี้ยพ่นนะอันนี้เป็นกาบโนี่ นายขุดลงไปได้ใช่ผูุ้รีน้นำน้นำไหลเหรออู้ยเนาะเสียบถอดปลักออกแล้วก็เสียบไม้แล้วกันยังบะลังอยู่หลุดถอดออกเลยกินเ่ว่าน้าเคล่นคนอยมีอ่เนาะมีน้ามันไหลอยู่ไหลคอยเริ่มเลยเนาะตามการเวลาว้าห่ากันชื่อบรทธานพ่อปีใช่ปะเอาที่ได้จ้ะ <laughs> ตามกันไมด้ลว่าอยู่โรงงานน้ำก้อนไงก็ชว่าต้องปฏิเสธงานหนักว่าพายบกเข่าบ่เมื่อกี้นี่เสียพายสองเทือมนอได้ยินเสียงรังก็ได้ถอดออกซะพอมีอาการเต็มคืนนี่ได้หน้ามันดำค่ายๆว่าน้ามลาย่าท่านแต่ว่านี่ไม่ก็ได้นี่บ่าะแม่นม่นไ้ข้างบ่าะว่าว่านในน้าม่ได้แบบ ไปเปิดน้ำไว้บัดเจ้าปนตร์ไปปัด่าปีนมาทางน,นี้ไว้ก็ได้หลายเจ้ๆเลยอ,อ้อยาอาจจะไป่สร้งประตูก็ได้ชื่อนี่มาใส่ไหมแต <laughs> ่น้ำกับปนตรยน้ำบ่มีแม่นนะจะถอดไหลแต่โบ,บมีแล้วน้ำในปั๊มนะั่นต้องคอยว่ากันเรื่องน้ำเรื่องน้ำตรงนี้ก็สร้างยัง,งินเงือกเฮือนเจ้านะ สร้างก็ยังงดอ่ะบเบอาอันที่ตั้งอนุมัติไดหมเพื่อนมออูเห็นเป็นยังหรวอ่ะเพื่อนเจ้าสองเถื่อสามเถื่อเลยเนาะเป็ยนยังนาะเป็นน,น้ำมัได้มงหลังคาปั๊มบอเนาะวะบอเนาะมกะูกับน้ำมัได้มงเนาะได้สั่นอ่ะั้ม,ม,มันลมมันลมเลยโอยหัวมันเนี่ มแม่นเลยแม่เนาะ่มีหน้าเดียวนะจ๊ะรู้ส,สึกว่าไคยปลูกมันไปใส่แล้วนะว่าเผื่อเพิ่มันแหละอ้าดุยมื้อน,นี้ถ้าพอน้องเฟิวเพิ่นบ่ได้ออกแต่เช้าก็สิประมาณนี้แหละทำไมพี่น้องเลยถ้าเพิ่นบ่าล้านออกไปนะี่ครัรู้สึกว่าอยากลองเครื่องอบอบอันนะัหนะ้ะอบผิวบ่วได้ อบไก่แม่น่าจะได้กินนะตั้งแต่แตัต้งแได้มากยังไม่ได้เคยใช้ก็ืออยู่เมื่อไหน,น่สัตว์ดิขนี่ปับดินก็นั่นพดบ่คคอยังอะไรอย่ วางเลย้อจกไทยเน่ยนะมันจกพอพอตู้ใช่ไหจักขนาพอตู้วเออได้จะไปเห็ดหุ่มพมได้ใช่คุดไช่แล้วขุดไช่ขุดไช่ี่ใบเห็ดหุ่มเนี่ยเนาะจุ่มอุ่มได้แล้วจมบ่อยังไ่ได้เะจ่มอุ่มชื่ไห เนี่ยจัะชื่อแม่ไม้เธอแล้วเหรอเข่าเนาะคุณเข่าพระจกแล้วพนะึ่งซื้อมาเนี่ยนี่ทางว่าจกไอ้พัตตุเถ้าดิจะว่าจกรุ่งจักหว่อวัดทีแต่นี่ไรกันปับไปแล้วมีรถเนาะนี่ รถเข็นนะรถเข็นเลยจะหนาบ้างอะกดนี่กราะว่าตกน่ชองอย่าบไปกินผูตีนคอยนะว้าวอะไรนเนาะะวไรคณะคนสำนาก็ตายย่อนอันย้อนว่าอันนี้เ้ Tao nhiên nó một snappy đâu Tao nhiên là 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 một hao hết rồi đấy พ่คือพ่นปวกอ่ะชื่อชิปวกขึ้นมาอยู่นั่งแบบนี้นาะพ่นกี่เดีอนอ่าใ่นั้นเป็นหูคือคือให้คือปวกเก่านี่แหละปวกได้นึ่ปวกมาเห็นเพื่อนห้างนี่กระด้งกายเนาะเป็นนี่ใมไม่บอกจักเนอะ เอาพันเสาไวที่บาทเองเขาจอถามมาเมย์วะเ่็ดด้วยเห็ดเป็ดเป็ดจกเข่ายังเห็ดเนาะเอาอาชีพเก่าดังเดิมอาชีพขุดเนี่ย ต่กี่เสียบจกไอ้ว่าเสียงเนี่ยเดือบมองๆได้ไหมพี่น้องเอ้เยชูม,มือนี่แทบชูวิ้เสียงจกโ <laughs> อ้ยเวลาเห็ดแต่ผมมีเสียงจกนี่กอกน,นี่กอ็โอ้คือยังได้ปแปลงเลยนเาลลนาะอ้าวเชียงวาดเลยเนาะแปลงก็คือปแปลงไงวะเอาอันนี้ออกก่อนอื้อ ไปทางนั้นก็มีถุงพลาสติกเลยพี่น้องเลยวานเนี่ยเนาะช้างมันซื้อหันเชนี่มาในหิวมากเลยก็ได้ยังบมาจุดอยอะนี่เทกันเปื้อนเทวานนี่เดี๋ยวให้พี่น้องเลยเพราะว่ามุดลายเลยมุดมันไต่ขึ้นไปทะเือนพี่น้องเลยไอวิวย่างสบายเลยวานนี่โอ้อมเต้พุก ลอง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 นะพี่คัคแค่แมนสบายแค้แม่นี่สบายแนี่เไงเอาย่างสบายได้เนาะปกติเพิ่นชุมเพิ่นชิบโมาได้แถวนีไงวันนี้เพิ่นมีมองยิ้มเด็ดเลยมีหย่ามีหยังเนาะวันนี้ถือหน่ำเลยหย่ายังเขียวไงพี่น้องเลยแล้วปั๊บไหลเมา่อกี้เลย เอาเอาเได้บอเได้บอเอาลุยเด้งพูดโทรกันโทรโทรซอะไรบอ๋อคนรับตาบดเดียวได้เอาวนหนึ่งองสามปตัดออกโอ้ยอให้พี่น้องเลยเดี๋ยวหามองช่อมองไปกันมองไนะบอ เจไดกับอะไรอีกเอาเยัเออกไปนี่ก้อนก็ได้ใช่เนาะนนออเนี้ยเงาเอกไปนี่ตัวขาก่อนอันนี้ของช่างไงพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็ไหไไดไว้เวลาเห็ดด้วยอ่ะชิรุตเลยอันนี้กับชิรุตแน่น่ะแต่คนใช่นะฮะเพื่นตอกตะปูไม้เด้อเพิ่นเช็คเองเพิ่นนแน่นะได้ปะพี่ได้ได้ปะโอ้ยแบบนี้แบบไหน เออเนาะแบบนั้นบอเอาย้ำมาหนีก็ได้เนี่ยย้ำมาหนีก็ได้มาหนีบอแม่ฮะแาบบึ้งขี้โม่หเลยนะแม่เราบอคอยเฉยเทือยู่แล้วเดี๋ยวมุ้ยนี่เด้วโอ้ยเนาะหนึ่งสองตัดออกตัดออกดีต้นเนาะเอาช็อตนี่เราแขกขึ้น หนึ่งสโอ้ยนมันคอดมันคอดอันนั้นโมเวนได้เล่นเหรอโมเวนได้คลอดคอดเรืองขอช่างมันก่อนโพอดีพอดีพอดีวะมีได้มดอ่หนึ่งช่อมันโมโหดีทั้งกดนนั่นเนาะโอ้นักเยวได้นิแกเป็นเป็นหามกันสองคนผนได้เน่เจ้าหามคนเดียว อย่าอู้้วมืออะไรก็ได่ตอมือบอาลุยตันี้ตอีกแล้วนึงนู่ยแตงปีอีกนึงะยจะาคงมงมาปลูกปลูกนี่ได้ในกลางไี่ใช่ไปนี่ได้กลางเลยตัว้องปับก่อนในีจะหน่อยก่อนสีว่จะปลูกใกล้กำแพงต่เล้อเดี๋ยวฮากมันจะแห้งกำแพงอ๋อเนระ ออกามาจากเม็ดนึงเนาะแม่ะจะขุดถาได้ขอยไปเบรอยเข่าไปก่อนโดยโดยโดยเดี๋ยวไปใหม่ได้เนาะ,อะโอ้นี่แหละสำคัญเหนื <laughs> ่อยมากที่นี่ไม่ตางจากกองขน้อยข้าไม่ชับเนาะ ไอ้กลองขน้อยขามเมี่ยวบ้นใช่ขอเมี่ยวไปบ้านพี่ใองพี่รองดูเข่าก่อนไปไฟอยู่เข่าใชงไหมมาลองให้พอต้องเปรียวให้พี่้องเลยกินนี่ช่วยขาวเรียบร้อยได้ละเห็นเนาะมามาใส่มือกล้องบ้านนี่ ฝกแล้วเจ้าหนวดเชียงเอาบริการพิงที่ได้ได้คิดินได้กาหามงเทได้แบบเนาะนี่เด้อตะเตียบไปเทข้างนอกยังเสียดายเพราะว่าน่าเสียดาย้วนเานาะถูกแถวนะมันตำต้องกองไว้เลย เอาเคีย้ยวปั๊บตัวนี้ก็เนี่ยกับน้องนลี้ยมเด่นในเด่นเอาเคี้ยวออกมาเดี๋ยวจังถมที่หลังอีกนะแน่ตัวกองไว้นี่ตัวเนาะแน่น้องนี่มันต่ำเลยยางพนมนี่นะขับของหย่าเลยจะคุดกองไว้นี่ก่อนสิเพราะว่าเอาปั๊บได้บเดยวเอาเคี้ยวตัวนั้นเดี๋ยวจังเอาแก้ไม่เดี๋ยวจังเท่ๆตามที่มีเนาะนี่ด,ดินี่นะนี่นะโกดนี่ยนะ เวลาเวลาคุดมกจุกมาให้มายืนทางหนาจกมันบ่เขย่าเยขอเห็ดตั้งนานนะคิดออกแล้วบ้านคิดว่ามันเป็นยังคือไงคือแข่งแท้ว่

ปิ <chat> <Boo. S 1> ้าวเห็ดโชว์เลยนีชีิปิดปิดบ้าวยังมันหมดไหลมั่นหมดไหลมันหมดไหลแต่แต่ไหลมากอยู่เด้เเปิดี่ได้ยเอ้าเพราะว่าปิดปั๊มเลยเพราะว่าน้ำไ่ปั๊มมันมีนี่แเมั่นถึงเวลาิ่นดูดขึ้นสิขึ้นไหนส่นอ้าชเอเคลยว่ะขึ้อเขาคือเขาเราจะมาแช่น้ำแน่นะใส่มาก มาชีอาวหน้าม,มาไว้ได้มืออื่นคุดมันจังปวดแขนตะแน่คุ้ตะแนาอคุ้มบังเลยได้คุดคุดคุดเอาเรามันเสมอก็ได้มันจะคุดโกดโรคยิวยแพงกันเนาะรับดินตั้งตูขวัญจะเจ็บไปให้ <laughs> ทางเนาะตะเกียบอีกอย่างทางตูดใช้ยิ่งเนาะทางนั้นน่ะดิไม่สายยานะพอแห้งหลไม่ได้ตอนนั้นก็คุดๆแปดนั่นแหละถูกโงนไหมแห้งแน่เลยให้มันออกไปซี้ดีชุดอ่แต่ย่ำผลนน่น้าเพราะมึมทังไหลได้ไหมสิน้องไอ้ย่ำผลคอยชึ่มลงไปเลย ต้องใส่ถ่อเนาะถ่อลงให้หน้าไปเลยเฮ็ดลองบ่บ่เลยข่อยตักเลยเอาแล้วจ้าบ่ได้เด้อเจ้าเนาะเสียสละข่อยเฮ็ดเวียงนักบ่ได้นี่เฮ็ดบ่ได้บ่บ่ทันฮอดยามติเนักบ่ได้พี่น้องทันฮอด่ฮอดยาม แงเมียเต้องแหเ hết เนาะคันบุคันบุแทงให้ใช่รถใช่รติแสดงว่าขอแทงมี้เมือกี้ยังชวนอยู่เลยพี่น้องปับอดอมใขนาเอาเองนะได้ส่เอาเองเลยเองเลยนี่กล่องนี่กอนแล้กวน้องหันที่ไหกวน้องหันเลยที่ไหน ว่าอยกไมันี่ด้วแล้วได้ีปั๊บทีเดียวเลยบอปจะีเสียหยาออกบอใช่หยาีหยาอองไหมบอสีก็ได้บ้งกินทบด้วแหละแก่เปลงยิ่เนิน่เป็นแค่แปลงที่แทบเลยทับมนเลยมนกะันล chút khởi khẩu nó Ừ, sao Ừ, Chẳng... bọn này Sẵn này Lưu khởi chỉ ra khởi khẩu nó thảo khẩu hả bạn buộc buộc Nhà cao lại แล้วเพราะว่านี่ขข่ซื้อสายยางอันนี้มากข่อยมาสีมาต่อจะาบอสอะไรน่ะนะจ้าบจ้าเม็ดน่ะนะหเมดบอสอดบอยุหาเม็ดาหาชิพันะมาเห็นอยัางก็นว่าไรออาโอ้ยงาโอ้ยฝากว่าซื้อบานแล้วมาให้ในหาชิพันมาโลดต่อสซ่สิใสายทงเชื่อไพ่บอลถึงชั เอเดียได้แฉนามแถวนามทอนีอ่ถึงสะออกอต้องต่อแต่ปัม๊มไปแล้วจ้ะเนี่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นพอจากมาตัวนั้นจากตัวนั้นอยู่ฮะเขาเวลาเปิดหน่ำว่าจ้ะตั้ตงอนุโนมัติเนาะน,นอกจาก<อ>าจะเสียบไม้นาะ<ห>ปัะ๊มเลยนอกจากแบบว่าเขาจะตั้งอนุโนมัติแบบเสียบให้มันสิดายพร้อมกันสิเนาะว่าเขาได้เลื่อนเขาได้ต่อจากปั๊มเลยตัวนี้แยกปั๊มตัวนี้นะไหลมาจากแท่งธรรมดา แค่เข่าชุบหรือเล่ชุบได้บ้างไงเข่าได้บ้านี่นี่กินยังไม่ทันเห็ดอยู่น้องน่กินกับเห็ดแต่โตอันที่เจ้าซื้อมากก็ป้าแห้งอ่ะแน่ทอดนั่นแน่ใช้แก่ไรท่นจะได้กันท่านทำปลาดล้วเลยคผไปหอดตกกุกหนอขคาไปครบบ่ย่งนั้นแล้อยได้ ไ่ไนะเวาดอเวลาขอยยได้เวลาข่อยอุ้อไหวลแก่ผวุ้ยดีหรออืมเจ้า่ทนข่อแล้วข่อยแฉเจ้เฮดเวิร์ดเลยเอาไรใส่ฟอสซัมีก่อนมือนี่เมื่อได้เกือแตกเกือแตนบัไพี่นอ ออกกําลังกายตื่นสามาเนะตัว่าไม่ออก,กกําลังกายแต่เช้ากดที้เหงือกครับมาจกอว้นี่ก่อน,อน,นออเาานาะวันนี้ก็อาเช้าวันเนาะกดขี้เหงื่อ,อนี่ก่อนีะ่ะเขียวคับกันได้ง่ง เอาไป<อ>วะเอาไปิเห็นนะเนอ่อนแทะเห็น,ลหน,นเลยเปิดคุณแล้วบันโอ้หักเลยเนาะโอหักแล้วมันเกียนเลยเอ้าหุ่นๆตัวนะ่ะ ป้าคันหาวกัน็แน่นเนาะเรื่อยไปพี่น้องเถอะเดินนี่นะเคี่ยวามาเจ้าเดียวเถอะถ้าหาวแบบปูดินชวินกบเลยโอแล้วหกอีกเนาะแมน่นค่แต่ปูดินชวินแบบแบบนี้ไปพี่น้องเลยแดีวเลยมันหาเย็ดได้ไป่ะเนาะนี่นก,กันไยมีไยสั่งไปพี่น้องเย็ดที่เดียวกับบ่อได้ไปพี่น้องมันโมหาง,งบบัวทัน ได้ยินเสียงดยอยู่หลังบ้านพี่แล้วตื่นได้ไหมพี่น้องเอียงดังๆใช่ไหมปเาสะโอเคเชน่าไพี่น้องเนาะเดี๋ยวแมงเปี๊ยกจะไปอาเซ็ดอยู่ให้กินก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้แต่ละมือยังไในครอบไม่คัวก่อนเดี๋ยวอาบน้าอาบนกะทิกุหลาบหานนี้ไปรุ่นน้ำกันสำหรับข้าวไงข้าวไงเยอะเอาข้าวเจ้ยงบ้านนี้เลยก็มาดูวังเถอ ว่าแขวะกับว่างเนาะพอแล้วสารเขาเป็นยังแสดงว่าแจ้งพี่แจ้งน้องเลยก็ได้ข่าวยังไงข่าวใหญ่สีทะลนทับครอบครัวได้พี่น้องไงมีข่าวใหญ่คำว่าเอาทะลนอ่าล้นทับรถแบบนี้ทลนทับเลยบ่ล้นทับแบบหายใจบม่ได้เลยไม่ได้ขอโรงพยาบาลทั้งจักของมงไม่ได้ตั้งโตชั่งไม่ได้ตั้งโตหรอกไปจีบไปเห็ดถามแล้วกอนอ้า เอาอไปเบิ่งทีเมื่อวานนี่เด้อ๋อทีทีนี่บ่สิเป็นครอบครัวอะไรยังบ่ฮู้ยังบ่ได้ไปเคยไปแจ้งไผเลยยังๆาตายค่อยรุ่นค่อยส้มนํากันซะพ่อแม่พี่น้องต่ําลงเป็ห้เลาหายใจแม่นบ่สิเป็นจะชัดจะรับผจอนลองร้องไปจัาจากรย์ยิ่งผ่ินจีไปจักปรารถนาดีของเราเราเคยแบบสิพรก็ได้นะขอใหอ้เราคนอยากไลนะ่เนาะผ่อนก็ดีให้ก็ดี ขอให้ยันนิ่งก็บพ่อปกตินี่ก็สื่นมากก็บทให้กันเนาะดีใจเนาะแต่บ่เคยเห็นดอกอันนี่ลุกขึ้นมาพรอยเนาะเคยเห็นเพิ่นโบได้พิ่นดีใจนะให้ใหญ่เิ่นพรอยสิแม่นดอกอันนั้นแล้วได้ๆอย่างนี้นะเอาจั๊กมาหนึ่งก็ยังดีนะเห็นโมเมนต์แบบนั้นแม่นเอาเนาะก็ที่ตามแต่เราครอบเลยคือว่ามันโบคือกันไปหน่อยขึ้นอยูครับอ่าว่าที่ดีโอดีใจแบบใดโดยโชว์ลายเขาเห็นกับพ่อดีใจกับมิเตให้ กันน่นแหนะแต่เฮากระยังไห้เนาะแบบเปาเป็นย่างยังไห้จากบางคนรู้สึกชิงแบบบกคิดบกชิร่าแก่กับตัวเองกับตัวเองกับโเคยคิดว่าตัวเองสีหาไรชนะงงว่่านเป็ขอทีแต่เฮามองโมเห็นเนาะเนี่ยการปันถามว่าในหน้าคนจะเห็นอย่างบ่คือคือเข้านี่หาซ้ากินข้าเพอะแบบมีเงินซื้อกินเป็นวันสิ มันเฮาไม่คุ้มฝันเลยสน่ะมันเฮาบุกกล้าฝันเด้ไหมเฉพาะคนแบบทุกคนอยากคือเฮาสินะพอมีเงินสือไปเดียงดกเลียงเตาวันวันกับมีคว้มสุขแล้วสน่ะเฉพาะแบบนี้นะโอ้ยคันชเปลาให้พี่น้องกนตื่นตันแล้วก็ดีใจกับเพิ่นที่เพิ่นอาให้ปราปื้มเพิ่นนะนะเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจกับเฮาสินะคือ่ายว่คือเฮาเฮาสหอละ S <S ส้่งบ้านท้นชานก็คอยสร้างไป<ม>เฮาเห็นเฮาเห็นว่าเขาสั่งเฮา็มี้วามสุก<ม>วายังหน่อยเฮาก็ได้ส้่งคอยคือคอยขยับขยายไปแต่ยังดีกว่าเขาโบได้เห็ดประมาณนี้แหละพี่นุย้ยนั่แหละคน้น้ำตาก็เลยปับปื้มจากผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเขามาซอยเพิ่นเป็นกนเพิ่นเป็นไผเฮาบมเคยเห็นเพิ่นคือซอยเฮ้าสิน่คขอน้ำตาก็ได้ออกกว่าเน่ จากพี่น้องที่เขาเคยแบบเล่นหาเขากับโบช,ช่วยสิน่ะคนมาเลยใช้ดอกโบชอยอยิงสินเนาะคนน้ำตาบมออกแล้วมาหนี่แหละ,ะเฉพาะแม่น้องเปลี่ยนเลยความผิดของแม่น้องเปลี่ยนก็จะเป็นประมาณนี้นะเพิ่นกับแบบน้ำตามนันออกตรงนี้นะป้าป,ปื้มตัวน,นี้แหละเพืพี่น้องเลยคนที่อยู่ใกล้หรือคนยังบ่เบิ่งแมนเวลาเขาจำเป็นเวลาเขาอันนี้เ,นา,น,เน,นาะแมนแต่ว่านี้คนจช็คยู่ไส้มายืนมือมาชอยลดยศคนบุคเรีนหนาแบบนี้เม่นไพ คือซื้อที่หลอดที่ดินราคาแบบทิ้งเฮาหาบ่ได้ได้ะ่าสัตว์ได้นะเอ้าไาเนาะรอรุ่นรอชม์ดินกำลังใจเบิ่งน้ำกันพี่น้องอแยแง่โชคใหญ่จะรุ่นทับครอบครัวได้ไปบายดีพี่นอ้องรอรุ่นรอชม์ไปพี่น้องไปไป <c oughs> เฮ็ดงานต่ออ่าโอเคใช่ไหมพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอติดตามโชคใหญ่ล้นทับเฮือนไผหลังไผครอบครัวไอะไรพี่น้องเลยอย่าค่อยเบิ่งน้ำกันเนาะแม่น้องเปรียบกะบ่ได้ฮู้คือกัน สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียวกับชิขอจบด้วยภาพบรรยากาศต้นผักอีตู่เฮ้พี่น้องเอ้ยกำลังแตะเนาะะวาเล็ผลดผลุพดอ่าสำหรับวันนี้แม่น้องเปียวกับชิขอลาเดอขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FT คือเก่าเพื่อมที่เข้ามาติดตามนะครับชมชม่องของแม่น้องเปียวม,มาตลอดสำหรับวันนี้สบายดี